เพราะฉะนั้น part ที่2จะเป็น part ที่เราจะพูดถึง aqueous solution ก็คือการ electrolysis ไอตัวที่เป็น aqueous นะครับที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย เพราะนั้นเราจะขึ้น part แรกก่อน part แรกก็คือ water electrolysis พูดง่ายๆคือหนูเอาน้ำมาใช่ไหมหนูก็ชาร์จไปเลย ชาร์จไฟเข้าไป ปัญหาของมันก็คือว่าน้ำปกติเนี่ย pure water ครับ มันไม่นำไฟฟ้าเนาะ มันเป็น non conductive compound เพราะฉะนั้นเราต้องบวก ถ้าเราอยากให้มันนำไฟฟ้าใน water electrolysis ต้องใส่อิเล็กโทรไลต์เข้าไปด้วยนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้อะไรปกติเราใช้พวกโซเดียมซัลเฟต
ไม่
อะไรด้วย ซึ่งนิยมโซเดียมซัลเฟต แต่เราจะยังไม่พูดถึงแล้วกันเราเอาน้ำมาอย่างเดียว อ่ะทีนี้พอน้ำมาอย่างเดียว หนูก็ set up เดิมเลย เหมือนเดิมเป๊ะๆ เหมือนเดิมเลยนะ
เย่
อ่ะเอามา แต่ตรงกลางหนูเปลี่ยนเป็นอะไรแทน เป็นน้ำแทน ปัญหาของน้ำคืออะไร เอ้าพี่มันเอาแคโทดด้วยเหรอปัญหาของน้ำคืออะไร มันไม่มีประจุถูกปะ
ใช่ใช่
เออเพราะนี่ประจุแล้วตามันบอด ตามันบอดหมายถึงมันก็วิ่งเข้ากี่ขั้วเลยอะ
เออ ทั้ง
ทั้งคู่เลยครับ วิ่งทั้งแอโนดวิ่งทั้ง แคโทด นะมันก็วิ่งทั้งแอโนดวิ่งทั้งแคโทดไปแม่งสองด้านเลย
เออเออ
ที่ว่าลูกศรใหม่นะ เป็นอย่างนี้แล้วกัน ก็คือจะวิ่งเข้าทั้งสองขั้วเลยเพราะว่าน้ำมันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ อ้าวอย่างนี้แล้วปฏิกิริยาจะเกิดอะไรได้บ้างอ่ะลองย้อนไปดูดิ มีปฏิกิริยาไหนที่เกี่ยวข้องกับน้ำบ้าง จากที่เราเรียนกันในตาราง table เนี่ย อ่ะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำบ้างว่ามา เดี๋ยวลองหาดูดิ ที่มีน้ำอย่างเดียวเป็นตัวตั้งนะ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้
ข้างบน
อันไหน
เออ
1.229 ป่ะ ใช่ป่ะ มีอันนี้หนึ่งป่ะ
อันนี้อันหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่งอันไหนอีก
1.77
1.77 1.77ด้วยเหรอน่ะ 1.77 ด้วยถูกต้องอันไหนอีก
เออ 0.4
0.4 0.4 ไม่ได้เพราะหนูต้องใช้อะไรด้วย
มีออกซิเจนด้วย
มันไม่มีไง เราไม่ได้ใส่เข้าไป มีอะไรอีก สีฟ้าข้างล่างเห็นไหม
ใช่
มีทั้งหมดเพราะนะลองไล่ดูเนี่ยจะพบว่ามีทั้งหมด3อัน พอมีทั้งหมด3อันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหนูบอกสมการที่มันนะ วันแรกก่อนก็ได้ครับ อันล่างสุดเลยอันล่างสุดคืออะไร
เออ
2H2O ป่ะ
ใช่
บวก2อิเล็กตรอนได้ละ
H
H2 บวกกับ2อะไร
สอง
OH ลบ
สอง
ถูกไหมถูกเนาะ ลบ 0 จุดเท่าไหร่
ใช่ 8277
82783
ใช่
ถัดมา อันสีเหลือง ออกซิเจนใช่ไหม บวก 4H บวกเจอไหมครับ
ออกจะ
บวก4อิเล็กตรอนถูกปะที่เราไฮไลท์ไว้เนาะ
โช
ได้2น้ำอันนี้เท่าไหร่ครับ
บวก1.229
บวก 1.23 แล้วกัน
อีก
อีกอันนึงอ่ะ H2O2 ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
ใช่
บวกอะไร
สอง
E
H
ได้
เอ๊ะ
เอ้ยไม่ใช่
มีสอง H ด้วย
2H บวกด้วย บวก ได้
สอง H
2H2O เนาะอันนี้เท่าไหร่ 1.77
บวก1.77ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหามันก็จะเกิดแล้วว่าเอ้ยสมการมันไม่ได้มีแค่หนึ่งมันมีตั้ง3อัน ถูกไหม พอมีตั้ง3อันแบบนี้วิธีจัดการของเราเราจัดการยังไง คำตอบคือถ้ามันมี3อันหนูก็แค่ดูว่าอันไหนมันควรจะอยู่ขั้วไหน อ่ะเราลองมาดูกัน แคโทดหรือแอโนดก่อนก็ได้แอโนดก็ได้ แอโนดต้องเป็นตัวให้อิเล็กตรอนถูกไหม ให้อิเล็กตรอนแปลว่าน้ำกับอิเล็กตรอนควรจะอยู่ฝั่งเดียวกันของสมการหรือคนละฝั่ง
คนละฝั่งเอ้ย
คนละฝั่งถูกแล้วน้ำกับอิเล็กตรอนอยู่คนละฝั่งเพราะนั้นมันมี2สมการแค่2สมการ ที่สามารถเกิดได้ถูกไหม
ใช่
แค่2สมการ ในขณะที่แคโทด ถูกไหมแคโทดก็คืออันนี้ อันเดียวน้ำรับ งงปะ
ไม่งง
ไม่งงนะก็คือแยกสมการก่อนแหละว่าไหนควรจะอยู่ตรงไหน
อี
อ่ะอย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้พอแยกสมการเสร็จ คือเนื่องจากสมการเราเนี่ยมันคือสมการ reduction นะครับแต่จริงๆแล้วปฏิกิริยาที่เกิดที่แอโนดจริงๆมันเป็นปฏิกิริยา oxidation เพราะฉะนั้น จริงๆมันควรจะกลับสมการแหละนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจ สมมติพี่กลับสมการนะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้แทนเลยนะ แต่เวลาหนูจะใช้ E0 มาพิจารณาเนี่ยหนูใช้ E0 oxidation หรือ E0 reduction ก็ได้ แต่พี่กลับสมการแปลว่าอันนี้จะเป็น E0 oxidation ละเครื่องหมายก็จะเปลี่ยนไป ในขณะที่อันนี้จะเป็น E0 reduction เพราะมันคือการรับอิเล็กตรอน ถูกปะแต่ไม่ว่าจะเป็น E0 oxidation หรือ E0 reduction มันควรจะคำนวณได้ทั้งสองแบบนั่นแหละนะครับ มันเคยมีปีหนึ่งที่ข้อสอบออกมาเป็น E0 oxidation แล้วเด็กทำไม่ได้เพราะเด็กไม่รู้มันมีอยู่หมายถึงว่าเด็กเข้าใจว่ามันจะมีแค่ E0 reduction แต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะ E0 oxidation มันก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเป็น anode เดี๋ยวพี่จะ mark ไว้ตรงนี้เนาะ anode เนี่ยคือขั้วที่ให้อิเล็กตรอนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ให้อิเล็กตรอนแปลว่า E0 reduction ควรจะสูงหรือต่ำ
อืม ต่อ
ต้องต่ำถูกปะเราต้องเลือกตัวที่มันต่ำๆ E0 oxidation ต้องเลือกตัวที่เป็นไง
สูง
สูง เพราะนั้นเมื่อมันจะให้อะไรมาหนูก็ต้องควรเลือกให้เป็นแค่นั้นเอง แต่ในขณะที่แคโทดเนี่ยเป็นขั้วที่อะไร รับอิเล็กตรอนถูกปะ หนูก็ควรจะให้ E0 reduction เป็นไง สูงสูง แอโนดเนี่ยจริงๆแล้วมันดูไม่ยากเพราะว่าส่วนใหญ่เขาใช้ E0 reduction มาอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าสมการไหนเป็นสมการที่เกิดในข้างบนครับ แคโทดมีสมการเดียวเกิดอยู่แล้วแอโนดนะ
และไอ้อัน
ออกซิเดชันต้องสูงสูงอันไหนสูงกว่ากันอันบนปะ
อันบน
อันนี้เกิดอันนี้ไม่เกิด แปลได้ว่าสมการที่เกิดคือสมการ1กับสมการ3เนาะ เพราะฉะนั้นสมการ redox ที่เรามีคืออะไรครับ คือเราก็รวมสมการ1กับ3เข้าด้วยกันหนูจะได้ว่าอะไร เอาสมการ1มาใช่ไหม กับสมการ3มาพี่ช่วย สมการ1ใช่ไหม กับสมการ3 รวมดิ คูณอะไรก่อน
คูณสองข้างล่าง
คูณ2ข้างหน้าก่อนข้างล่างถูกปะ ก็จะเป็น4 4 2 4ถูกปะ
ใช่
แล้วก็จับบวกกันตัดนี่ทิ้งไม่ให้ตัดอิเล็กตรอนทิ้งตัดน้ำทำไม
<laughs>
หนูจะได้เท่าไหร่ครับ
หกดาว
6น้ำใช่ไหม 6 H2O แค่นั้นเลยนะกลายเป็น O2 บวกอะไร
สอง
2H2 บวก 4H บวกบวก
สี่
4OH ลบซึ่งอันนี้มันคือกี่น้ำ
สี่
4น้ำถูก
ไม่ สี่
ใช่4น้ำก็ต้องตักนี่เหลือกี่น้ำ
สองดาว
2น้ำเพราะนั้นสมการจริงๆคือ2น้ำ ที่เป็นลิควิดจะสลายตัวให้ O2 ที่เป็นแก๊ส กับ2ไฮโดรเจนที่เป็นแก๊สนี่คือผลิตภัณฑ์เวลาเราแยกน้ำซึ่งจริงๆเราสามารถทำได้ด้วยเขาเลยนะ setup ง่ายๆนะเอาถ่านไฟฉายมาอันนึงเอาน้ำใส่เอาเกลือใส่แล้วก็ชาร์จไฟเข้าไปจบ หนูก็เห็นฟองฟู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 ออกมาเต็มเลย
เออ
คำถามคือศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ E 0เซลล์เท่าไหร่ หนูใช้สมการ1กับ3แล้วก็3ลบ1ถูกปะเพราะ3รับก็คือลบ0จุดเท่าไหร่
ลบ
0.83 ลบด้วย1.23บวกด้วย1.23ถูกปะ ไม่ใช่หนูเอาบวกกันเลยเพราะว่ามันเป็น oxidation reduction แล้วเนาะ
ใช่
จะได้2.06ลบ2.06โวลต์แปลว่า E external หนูต้องใช้เท่าไหร่ มากกว่าเท่าไหร่
มากกว่า2.0
เออ2.06โวลต์ซึ่งจริงแล้วถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งก็ไม่พอต้องกี่ก้อน
ต้อง
สอง
สอง
เออสองก้อนไม่งั้นโวลต์ไม่พอ
เย่
งงหรือไม่งง